สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ค่ะ มื้อนี้มาทำเฮ็ดกับข้าวเมนูซุปหน่อไม้ดองจ้ะพี่น้องซุปหน่อไม้ดองมาตำพริกกันเลยค่ะ หน่อไม้ดองที่ต้มไว้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่เป็นหน่อไม้ดองที่ต้มไว้แล้วจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ขาว เอามาซุปจ้ะ บ่มีเครื่องก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ไม่มีถั่ว บ่ได้ใส่ถั่วจ้ะ ถ้ามีถั่วก็ใส่ได้จ้ะพี่น้อง ถั่วลิสงคั่ว อันนี้เจ๊เดือนไม่ได้ใส่ บ่มีจ้ะ <laughs> ไม่มีก็แซ่บเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ดองกับพริกลงไปแล้วจ้ะ เรามาใส่ชูรส ใส่ผงนัว นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่เยอะๆโลด จะได้แซ่บๆ บ่ได้ใส่หยังหลายจ้ะ ใส่แต่ชูรสน้ำปลา นี่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง น้ำปลาไป1ช้อน ใส่หอม นี่หอมที่ซอยไว้จ้ะ หอมรวมจ้ะพี่น้อง หอมรวมที่ซอยไว้ ใส่แค่นี้แหละจ้ะ น้ำปลาชูรสหอมรวม หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง คงจะเผ็ดน่าดูเลย ซิมเบิ่งกันจ้ะ ชิมดูว่าอร่อยไหม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เอาหอมรวมโรยหน้าอีก หน้าตาจะเป็นแบบนี้จ้ะ ไอ้ซุปหน่อไม้ดอง กินกับลวกผักจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ลวกผักถั่วฝักยาว นี่จ้ะพี่น้อง ผักแกล้ม ลวกผัก ลวกผักไฮจ้ะพี่น้อง ผักไฮที่เป็นคือยอดตำลึงนะจ๊ะ ถั่วฝักยาวกินกับแกล้มจ้ะพี่น้อง แล้วก็ทอดหมู แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง อาหารเช้า ทอดหมูซุปหน่อไม้ดอง แล้วก็ทอดหมู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เมนูง่ายๆ แต่แซ่บจ้ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้ดอง ลวกผัก ลวกผัก แล้วก็จิทอดหมูจ้ะพี่น้อง กินแกล้ม ถ้ามีแต่ซุปหน่อไม้กินแล้วก็จะแสบท้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือน ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ วันนี้ทำเมนูซุปหน่อไม้ดองเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้ะ ทอดหมูยังไม่ทอดจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้กับผักลวก กับทอดหมู ขอบคุณมากค่ะ